ดีค่ะสวัสดี FC
สวรรณเขตพี่น้อง
คันบ่แซ่บเอาเงินแซ่บเอาเงิน
ช่องภูมิใจนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านไก่ย่างเจ๊ขาวเซโน
เออถ้าบ่แซ่บเพิ่นซื้อให้เลยค่ะ
บ่แซ่บเอาเงินคือเก่า
พี่น้อง หัวกระหอด
แซ่บเอาเงินคือเก่าแล้วบอก
บ่แซ่บเอาเงินคือเก่า ฮะ
สุดยอดสุดยอดเลยโอ
เอาใส่ดิซิมก็ต้อง
้
ออกไปจักโมงมาจากผม
มาแต่ตี 3เนาะ
นึกว่าจะมาหลายนึกว่าพี่พรพ่อใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ติดงานค่ะ
ปาดไก่ตัวใหญ่
ติดงานพี่น้อง ฝนกระตกมาพายุเนี่ยพายุเข้า
ไก่ย่างเจ๊ขาว
พายุเข้า
เซโนพี่น้อง
โอ้ยอยากเห็นอยากพี่น้องมากินปิ้งไก่ตัว
เอาเป็นจริง
อะไร
ใหญ่ๆเด้
นึกว่าตัวน้อยกว่าเนี่ย
นะคะ
อ
เนาะ
ปิ้งไก่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมันต้องมีหอดกบย่าง
<laughs> ตัวเล็ก
นี่ของกบย่าง
โอ้ยมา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  พี่น้อง มาแซ่บด้วยกันเด้อส้มตำเพื่อนเด้อค่ะส้มตำสวัสดีค่ะ
แม่นตำหูกับรสชาติเด้อ ปลาแดกกระปรุงเองได้
เจ้าของร้านทำเองพี่น้องเจ้าของร้านมาบริการเองเลยพี่น้องดูดิ ทำอย่างของแท้ของจริงมีใบตองร่องก่อน
เอาไปต้องลองก่อน
โอ
ไป้โปรดหน้าให้ดูดีนิดนึง
สุดยอดเลย
จากภาพได้เออจากภาพ
ดีใจดีใจนะเดี๋ยวพ่อได้มารู้จักกันเลย
โดยก็ดีใจกันยินดี
โอ้เดี๋ยวเราพูดกันรู้จักกันเนาะ
โดย
มากินอาหารแซ่บๆปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่ตัวใหญ่ๆมาเบิ่งนะพี่น้องเบิ่ง ตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง ราคาบ่แพงนะ
บ่แพง
โอ้โห
ตัวใหญ่สุดพันใหญ่สุดกับประมาณ300ครับมันบ่ฮอด300เพราะว่าค่าเงินมันขึ้นนะกับประมาณ 200กว่าบาท
300 อ๋อเป็นเงินไทยมาค่ะพูดเป็นเงินบาทเลย
โดย เป็นเงินบาทประมาณ 270 280แล้วแต่
อ๋อ 280เนี่ยตัวนี้ก็ประมาณ200
280 280ก็ประมาณโล2ขีดประมาณ
280อ๋อ อ่ะ เอาแค่สองตัวพ่อเนาะสองชุด
2 3
สองกับพ่อ สองชุดกับพ่อเนาะ
งานนี่
สองชุด
ว้าว
โอ้ ยเป็นได้แซ่บพี่น้องโอ้
โอ้โห คนนะพี่น้อง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ร้อนร้อนร้อนน่าทานมากเลยพี่น้อง
เดี๋ยวไปทานด้านใน
โอ้ยเอาคลิปนี้เอาพี่ขาวไปนี่เนี่ย
ฮะ
คลิปให้เนี่ยจบคลิปให้เนี่ยเอา
อ๋อเนาะจังไดก็ขอบมกขอบใจหลายๆ
สิไปกินข้าวขออนุญาต
นี่แหละครับพี่น้อง
เด้อที่มาอุดหนุนคลิปนี้ก็เพิ่นกะสิไลลาแล้วเพิ่นจะไปรับประทานอาหารเนาะ
สิไปกินไก่ย่างส้มตำพี่น้องค่ะ
เพิ่นจะไปกินไก่ย่างฮัตเจขาวแหละไปชิมรสชาติว่าเป็นจังใด
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญก็อย่าลืมฝากช่องเจขาวเนี่ยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายดีเนาะ
ค่ะ อย่าลืมเด้อเจ๊ขาวฝากพี่สุนิสาเด้นี่ช่อง
โดยอ๋อ
พี่สุพยาดีช่องพี่สุพยาดี
อ๋อโดย
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยค่ะ
ไปทานข้าวกันค่ะ
เอา ไปทานข้าวกันพี่น้องคลิปนี้ไว้สมีนะคะสวัสดีค่ะ แม่เบิ่งผักเพิ่นเด้อมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเทิงแจ่วเทิงผักผักลวก
มื้อนี้สาวนั่นสาวนั่นมาบ่ครับสาวอ่อนมาบ่มื้อนี้
สาวออนบ่ได้มาคนตัวเพิ่นมาบ่ได้
สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยมากินข้าว
บ่อยู่ใกล้ๆกันละแวก
กับประมาณ 4-5 ลัก
นำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อค่ะ
มีเวลาประมาณ4-5 ลักแต่เวลาสี่อันนั้นหน่อยหนึ่ง
ร้านเจ๊ขาวเซโน สะหวันนะเขตพี่น้อง
สี่ไปยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าต้องเดิน
มื้อนี้ข้ามฝั่งมาสปป.ลาว
เพราะว่าถ้ามาต้องเดิน
มา กินนำกันเด้อพี่น้องเด้
มาเก็บคนลาวอยู่บ้าน
ออาหารจากสปป.ลาวสะหวันนะเขต
สาวมานีลา
ไก่ย่างส้มตำ ผักลวกพี่น้องค่ะมาแซ่บ
ยังมีคนลุ้นเลยครับ
มาอุดหนุนได้ไม่จะเดิน
นำกันเด้อจ้า ค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอโอกาสไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
กบแต่ละกบ
ค่ะสวัสดีจ้า
กบป่า
สวยเด้อค่ะเขาสวย
เอามาซิมเบิ่ง
ข้าวสวย
ไปเอาอีกจานหนึ่ง
ไป
เอาข้าวเหนียวดีกว่า
เออข้าวเหนียว
ข้าวสวยนะกินข้าวสวยเพราะว่า มันเหนียวจักหน่อยนะ
บวกใหญ่
บวกแน่
เดียว
ทานข้าวด้วยกันนะครับ
ตกกันไล่ได้เลย เอา ถ่ายภาพกัน
อุ้ย
อ่ะเออโอ้ยมามามา เอาค่ะ ตำบัวบางพี่น้อง
สวยเด้อ
แม่เธอเอง
ตัวละเอียดข่าวสวย
อ๋อ พอเขาสวยกับข้าวเหนียวเออ
พูดได้ไหม
ว่างรถเออ เอาคนอยากกิน
เอาน้องไปไหนอ่ะพ่อ
นะ กินเอาบันนี้พี่น้อง เศร้าไทยที่บ้าน ว่าเนี่ย จังสี่ละให้บ้าน
เอาเลย
อืม
เดินโซเฟอร์หลัง
กำลังอะไร
ตั้งลง ตั้ง
กำลังอาหาร
ตั้งลง
เป็นโซเฟอร์มาก
แล้วพวกมีแบบ
เบียร์
เป็นหลานตั้งลง
ไก่คือ
เห็นไหมล่ะที่บนต่างมุม
เห็นอยู่
จะได้เห็นเลย
ธรรมดา
คุณดูจะนั่งตรงนี้ เป็นซูเปอร์เลย
สบายดี
มา
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ พอทุ่นก็จะแสบคักเถอะ อันนั้นคือกบ
ฝนตกพี่น้องฝนตก
กบย่างพี่น้อง กบย่างนะคะ เกลี้ยงเลยอ่ะ ไก่กับกบเกลี้ยงเลยอ่ะ
สาธุสาธุรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวอยาก
สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะเด้อสวัสดี 1,500 คน
ตอนนี้น้องยังไม่ลงไลฟ์นะครับพี่น้องยังไลฟ์อยู่ในช่องอยู่
6 ปีเป็นบอก
สวัสดีค่ะ
<laughs> หนาวอ่ะเมีย <laughs> หนูสะบั้นเลยอ่ะแม่สุนิสาตามไปทุกที่เลย <laughs> สู้ไปด้วยกันแม่
เกิดมาเมื่อโตก็มีซ้ำนี้
สู้ไปด้วยกัน
มาหลามาหลา
สวัสดีค่ะ
ก็จะไป สร้างบุญกุศลอยู่ที่เมืองลาวอยู่วัด
วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปวัดต่อเนาะพ่อเนาะ
วัด บ้านน้ำ
อยู่ ยังแขวงสะหวันนะเขต
ไอ้พรเขตน้องเห็นพี่น้องน้องเห็นใกล้ๆกับบ้านหลาบ้านไอพรบ้านไอผึ่งไออาโกยบ้าน เอออาริตา
ตอนนี้เราแวะกินข้าวอยู่กินข้าวเสร็จ
ห่างจากนี่ประมาณ
กินเสียมีแต่น่าเสีย
20 กิโลเหรอหรือ30 กิโล25 กิโล
เสียเพราะเสีย
แวะหันไปหน้า
เขาแต่ต้องกินเขาไปสองกอง
แซ่บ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 หลายค่ะพี่น้อง
คนตัวแง่บอกว่า
เดี๋ยวจะไม่สิได้มาใหม่อยู่
มาอีกแม่ก็จะมาใช่ไหม
เรา
แม่เราก็สิยากหยังหลายอย่างล่ะรอบหน้าจังมา
เราขอวง
อืม
ไป เอาไปกินน้ำ ขาดน้ำแดงก็ได้
ใครเปลี่ยนกระเป๋าใบอันนั้นมาซะอันนี้มันใส่ของให้หน่อยโพด
เอาก็มันน้อยกันยังว่าสิหาซื้อกับเอ้ยนี่แหละกระเป๋าอยู่บ้านเดี๋ยวจะเอาตัวนั้นมาให้ใส่
ตัวไหนอ่ะ
นี่อยู่บ้าน
อันนี้เราจะไปบ้านอยู่ใช่ไหมนี่
จะไปด้วย
โอเค
ไอ้ใจก็อยากพาปูไว้แบบโอนนะถูกไหมเพื่อนจะมา
ไปกันเนาะ
มันออกไปทางบ้านนู้นแล้วก็ไปของคุณเลยเมืองท่าผู้ทอง ผัดโคน ไปนี่เด้ ฮะยังค่ะพี่น้อง บอกปู่โทรหาหลวงปู่วัดหลวงปู่วงเลยค่ะ
อ๋อ ได้เลยครับได้บอก
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หลวงปู่มันก็อยากเห็นข้างหลังกันแบบนี้เนี่ย พระอาจารย์เขาไปเนี่ย
โอ้โดยแม่
อันนี้ไปเลย
เอาแล้วก็จะโทรหา